สวัสดีค่ะร้านรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นบึงฉวากสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตรถที่ยังว่างนะคะ ยังไม่มีลูกค้าจองนะคะสามคันหลังนะคะ ที่เราเช็คเสร็จแล้วก็จะเป็นรถพรวนดินตั๊กแตนนะคะ ราคารับเองเริ่มต้นก็มีอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะ ถ้าส่งเราก็ต้องบวกเพิ่มไปด้วยนะคะ นี่จะเป็น 3 คันเลยนะคะ สีเดิมๆสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ Honda คันใหญ่อันนั้นเราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ คันนี้ก็จะเป็นมิตซูบิชินะคะ จะเป็นพรวนดินหลังเต่านะคะ พรวนดินใบโพค่ะ ความกว้างในการพรวนนะคะ อยู่ที่ 50 เซนนะคะ ส่วนมากจะกว้างอยู่ที่ 50 นะคะ แทบทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ข้อดีของเขานะคะ จะเป็นคันเดียวนะคะ ที่เป็นสตาร์ทไฟฟ้านะคะ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ราคาอยู่ที่ 17,500 นะคะ ส่งฟรี 400 โลทุกคันนะคะ ถ้าเกินนะคะ ต้องบวกเพิ่มค่ะ ราคาหลังเต่านะคะ ก็เริ่มต้นที่ 13,500 นะคะ เริ่มต้นราคาเริ่มต้นนะคะ ก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อก็จะเป็นยันมามิตซูคาวาซากิฮอนด้าคูโบต้านะคะนี่ คูโบต้ายังมีอีกหลายคันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพรวนดินไดย่าค่ะ รถตัดหญ้า 16 แรงก็ยังอยู่นะคะ เป็นชิบาอุระนะคะ พรวนศาสตร์ก็มีอยู่หลายคันค่ะ นี่คูโบต้า T155S นะคะ ตัวนี้ก็ 20,000 กว่าๆเลยนะคะ นี่ไอ้พวกนี้จะเป็น ล็อตพรวนดินแล้วก็ยกล่องนะคะ บางตัวก็ไถได้ถอดโรตารี่ไถได้ลากสาลี่ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะว่าจะเอาไปทำอะไรนะคะ บางตัวแบบตัวนี้นะคะ ก็จะถอดโรตารี่ไม่ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นคาวาซากิ7แรงนะคะ AR 700 นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 18,500 ค่ะ รวมจัดส่งนะคะ คูโบต้าชิบายันมานะคะ นี่ก็จะเช็คเสร็จหมดแล้ว แล้วก็จะเป็นรถตัดหญ้าคอปเตอร์ก็มีค่ะ แล้วก็จะเป็นรถบดย่อยไม้นะคะ นี่ บดย่อยไม้ อันนี้สีเดิมๆทุกคันเลยนะคะ ไม่ได้ทำสีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบดอยู่กับที่นะคะ ราคาอยู่ที่ 15,000 นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เช็คนะคะ แล้วก็มีล้อเดียวนะคะ ใบวายก็มีค่ะ นี่มีอีกหลายคันนะคะ วันนี้ก็มาให้ดูประมาณนี้เลยนะคะ สนใจก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ 0826291641 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เปิดกล้องมาดูสินค้าได้ตามเบอร์โทรที่บอกเลยค่ะ